วันนี้ณโรงเรียนพระดาบส มูลนิธิพระดาบส อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบส เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างมูลนิธิพระดาบส กับมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี เพื่อร่วมกันจัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีต่อเนื่อง ในหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการจัดการเกษตรยั่งยืน คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระยะเวลา 5 ปี พุทธศักราช 2567 ถึง 2571 เพื่อบูรณาการการเรียนรู้และเพิ่มทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในสาขาวิชาชีพ กับการทำงานในสถานประกอบการ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนานักศึกษา ให้มีความรอบรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี เป็นสถาบันที่มุ่งเน้นการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งเป็นรากฐานการพัฒนาประเทศ พร้อมส่งเสริมความร่วมมือด้านการจัดการศึกษาระหว่างหน่วยงานการศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนอย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับภารกิจของมูลนิธิพระดาบส ที่ดำเนินการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน เพื่อผลิตกำลังคนให้มีทักษะ และความสามารถตรงกับความต้องการของสถานประกอบการในประเทศ และการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจยุคใหม่ โอกาสนี้องคมนตรีได้เยี่ยมชมการฝึกอบรมในโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งโรงเรียนพระดาบสจัดการอบรมหลักสูตรเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการแปรรูปต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าเกษตรไทย ให้แก่นักเรียนและประชาชนจำนวน 12 รุ่น เช่นการทำไอศกรีม การตั้งร้านกาแฟสด การทำซูชิ การทำน้ำพริก การทำสบู่และแชมพูจากสารสกัดชีวภาพเป็นต้น